ลงทะเบียน K-ETA ยังไงให้ผ่านนะครับ แล้วก็สำหรับขั้นตอนการเข้าเกาหลีจากคนเดินทางไปจริง ๆ แล้วเนี่ย มีขั้นตอนการตรวจอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ผมเอ็มนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตการเข้าเกาหลีและข้อแนะนำสำหรับการลงทะเบียน K-ETA ยังไงให้ผ่านเนาะสำหรับผมนะครับลงทะเบียน K-ETA ด้วยกัน 2 รอบนะครับ แต่ก็ผ่านทั้ง 2 รอบนะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงลง 2 รอบนะครับ แล้วก็ได้เพิ่งได้เดินทางไปเกาหลีกันครับ ก็เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตขั้นตอนให้ฟังกันว่า ตอนเราเดินทางไปจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่สนามบินต้นทางจนถึงลงเครื่องที่นู่นเนี่ยเขามีการตรวจขั้นตอนยังไงบ้างนะครับมีตรวจเอกสารอะไรบ้างที่เราต้องเตรียมไปนะครับ ก่อนอื่นมารู้จักกับ K-ETA ก่อนนะครับ K-ETA ก็คือสำหรับลงทะเบียนข้อมูลการเข้าเกาหลีนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนก่อนโควิดเนี่ยมันไม่ต้องมีเนาะพอหลังจากเปิดประเทศหลังโควิดมาเนี่ยเขาต้องให้เราลงทะเบียนในระบบ K-ETA ก่อนนะครับ ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นในการพิจารณาเบื้องต้นสำหรับการเข้าประเทศ ซึ่งถ้าผ่านก็สามารถเดินทางไปที่เกาหลีได้ ส่วนจะไปผ่านตมที่นู่นหรือไม่เนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าใครลงทะเบียนไม่ผ่านและต้องการไปจริงๆเนี่ยก็ต้องขอวีซ่านะครับสำหรับการลงทะเบียน K-ETA นะครับเราสามารถลงทะเบียนได้ 2 ช่องทางด้วยกันก็คือเว็บไซต์แล้วก็แอปในมือถือนะครับ สามารถลงทั้งแอปทั้ง Android และ iOS ได้เลยนะครับ ก็สำหรับข้อแนะนำจะแนะนำว่าให้เราลงทะเบียนผ่านแอปในมือถือดีกว่า เพราะว่าเราก็จะไม่ต้องเตรียมรูปเนาะเราสามารถถ่ายรูปตัวเราเนี่ยผ่านแอปมือถือได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่จะลงทะเบียนเองผ่านเว็บเนี่ยก็ต้องเตรียมทั้งไฟล์รูปภาพเรานะครับ แล้วก็ไฟล์ข้อมูลพาสปอร์ตนะครับที่ต้องเตรียมแล้วก็ไม่ว่าจะลงทะเบียนผ่านเว็บหรือทางเว็บไซต์เนี่ยก็ต้องเตรียมบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตสำหรับชำระเงินจำนวน 10,000 วอนต่อครั้งนะครับ ก็ประมาณ 10,000 วอนตอนนี้ก็ไม่ถึง 300 ครับ ก็แล้วแต่อัตราแลกเปลี่ยนของแต่ละช่วงด้วยนะครับ แล้วก็ข้อแนะนำสำหรับการลงทะเบียนเนี่ยผมอาจจะไม่ได้มาบอกรายละเอียดทุกขั้นตอนนะเพราะว่ามันมีคนแชร์ข้อมูลรายละเอียดแบบในเว็บแบบละเอียดทุกขั้นตอนไปแล้วทุกคนสามารถไปดูจากตรงนั้นได้ ซึ่งผมก็จะมาแนะนำในบางจุดที่ผมมองเห็นว่าถ้าเราปรับตรงจุดนี้สำหรับหลาย ๆ คนน่าจะผ่านกันได้อะไรเงี้ยนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะแนะนำก็คือพยายามกรอกข้อมูลตามความเป็นจริงนะครับ โดยเฉพาะเรื่องข้อมูลการเดินทางทุกอย่างอะไรเงี้ย เพราะว่าเรื่องประวัติการเดินทางอะไรเราต่างๆอ่ะ คือทางสถานทูตหรืออะไรเงี้ยเขาสามารถเช็คได้นะทุกคน อันนี้อย่าไปโกหกนะครับ แล้วก็ตอนที่เราลงทะเบียนอ่ะ มันจะให้มีการสแกนพาสปอร์ตนะครับ แล้วก็ตอนสแกนพาสปอร์ตมาเนี่ยระบบมันก็จะดูดข้อมูลในพาสปอร์ตของเรามาใส่ในช่องที่สำหรับกรอกข้อมูลนะเนาะ ซึ่งตรงนี้จะแนะนำว่าทุกคนว่าต้องเช็คข้อมูลด้วยนะครับว่าข้อมูลจากที่ระบบดึงมา มันถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ถูกต้องต้องแก้ไขนะครับ เพราะว่าไม่งั้นอาจจะพลาดเหมือนผมว่ามันสะกดนามสกุลผมผิดไปตัวหนึ่ง ซึ่งผมก็มองแบบผ่านๆ เพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าระบบน่าจะดึงข้อมูลมาถูกอะไรเงี้ย ปรากฏว่ามันผิดไปตัวหนึ่งทำให้ผมต้องลงทะเบียนใหม่เป็นรอบที่ 2 แล้วก็เสียค่าธรรมเนียมเป็นรอบที่ 2 นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะรอบแรกก็ผ่านนะครับทุกคน มันมาเห็นหลังจากที่ลงทะเบียนไปแล้วว่านามสกุลมันผิดก็เลยทำให้พอผลอนุมัติรอบแรกมา ก็ต้องลงทะเบียนใหม่เพื่อให้ข้อมูลถูกต้องนะครับ ข้อต่อมาก็คือเรื่องอาชีพแล้วก็เงินเดือนนะครับ คือในระบบจะให้เราใส่อาชีพและช่วงเงินเดือนเนาะ ซึ่งบางคนอาจจะทำงานอาชีพอิสระหรือเงินเดือนประจำที่อาจจะมีรายได้ประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงช่วงเงินเดือนผมว่าเราสามารถใส่ช่วงเงินเดือนที่มันแบบมันอยู่ในระดับที่น่าจะผ่านได้ คือเบื้องต้นในระบบ K-ETA เนี่ยเขาจะไม่ตรวจนะครับ ซึ่งสมมุติเรามีงานประจำเงินเดือนหมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ย ผมก็แนะนำว่าให้ใส่ไปสักแบบ20,000 30,000อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเขาถามก็อาจจะบอกว่าเรามีรายได้จากทางอื่นด้วยอะไรเงี้ย แต่เบื้องต้นในระบบมันไม่ได้ถามขนาดนั้นนะ มันก็จะเช็คแค่ตามข้อมูลของเราที่กรอกไปนะครับ ซึ่งถึงเวลาถ้าเขาถามหรือคนโดนถามตอนไปตมอะไรเงี้ยเราก็อาจจะอธิบายเขาได้ว่าเออเรามีรายได้เสริมจากทางอื่นด้วยอะไรเงี้ย แต่เราอาจจะไม่ได้มีหลักฐานเป็นเอกสารเนี่ยเอกสารยื่นให้เขาดู ซึ่งแต่ตอนไปตมจริงเนี่ยเขาน่าจะไม่ถามขนาดนั้นนะครับ ในความคิดผมจากคนที่เคยเดินทางมาแล้วนะ ต่อมาก็คืออีกช่องหนึ่งก็คือ มันจะมีช่องที่ดูว่าถามแล้วว่าเราเคยไปต่างประเทศไหม ซึ่งกรณีเนี้ยคนพาสปอร์ตขาวหลาย ๆ คนน่ะ ลงทะเบียนครั้งแรกจะไม่ค่อยผ่าน ซึ่งก็ไม่เสมอไปนะ บางคนลงทะเบียนครั้งแรกก็ผ่าน ซึ่งพวกนั้นเขาอาจจะมีฐานเงินเดือนหรืออาชีพอะไรที่แน่นอนมั่นคงอะไรเงี้ย มันก็อาจจะดูหลาย ๆ อย่างประกอบกัน ซึ่งสำหรับบางคนเมื่อก่อนน่ะ ผมได้ยินคนที่เขาจะไปเป็นผีน้อยอ่ะ เหมือนเขาไม่อยากพาสปอร์ตขาวเขาก็ไปเที่ยวลาว เที่ยวเวียดนาม อะไรอย่างนี้ก่อนที่จะไปยื่นเกาหลีนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็เอ๊ะ ลาวมันเกี่ยวด้วยเหรอ มันไม่น่าจะเกี่ยวนะอะไรเงี้ย เพราะว่ามันก็แบบประเทศเพื่อนบ้านเราอะไรเงี้ย แต่พอมาลงทะเบียน K-ETA น่ะ ผมรู้สึกว่ามันเกี่ยวครับ เพราะว่าในช่องทะเบียน K-ETA มันถามแค่ว่าเราเคยไปต่างประเทศไหม และไปมากี่ครั้งอะไรเงี้ย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทั้งพวกแบบเรื่องเงินเดือนอาชีพ แล้วก็การเคยไปต่างประเทศกี่ครั้งเนี่ย ผมว่าระบบ AI ของ K-ETA มันจับเรื่องพวกนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรามีฐานเงินเดือนที่โอเค แล้วก็เคยไปต่างประเทศมาแล้ว 2-3 ครั้งอะไรเงี้ย มันก็น่าจะทำให้ K-ETA ผ่านง่ายขึ้น อันนี้คือจากที่ผมมองนะ เพราะว่าตอนที่เราลงทะเบียน K-ETA อ่ะ มันไม่ได้ตรวจเช็คข้อมูลอะไรแบบจริงจังมากอ่ะ แต่อย่างประวัติการเดินทางเนี้ยเขาเช็คได้นะจากข้อมูลพาสปอร์ตนะครับ แต่พวกเรื่องเงินเดือนหรืออะไรเงี้ยรายได้จริงๆของเราเนี่ย อันเนี้ยผมว่าเขาเช็คไม่ได้ยกเว้นจะมีการขอดูนะครับแต่เบื้องต้นอ่ะ มันพิจารณาแค่ตามข้อมูลที่เรากรอก อันนี้ก็จะจบสำหรับเรื่องการลงทะเบียน K-ETA เนาะ ส่วนข้อมูลอื่นๆ ผมว่ามันถามตอบปกติ สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือมีแค่ 3 จุดนี้นะครับ อ๋อสำหรับ การลงทะเบียน K-ETA มันจะมีกรอกข้อมูลโรงแรมด้วยนะครับ เวลาเราจะเดินทางจริงอ่ะเราต้องไปแก้ไขข้อมูลโรงแรมตามที่เราจะไปพักจริงด้วยนะ ตอนที่เราลงทะเบียน K-ETA จริงๆอ่ะเราสามารถลงที่อยู่โรงแรมอะไรไปก่อนก็ได้เนาะแต่พอตอนเดินทางไปจริงๆอ่ะเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นลงทะเบียนโรงแรมที่เราจะไปพักจริงๆ ซึ่งมันเปิดให้เราแก้ไขได้นะครับก่อนเดินทางเนาะสามารถไปแก้ไขข้อมูลที่พักได้ แต่ข้อมูลส่วนตัวแก้ไม่ได้นะทุกคน ซึ่ง K-ETA เนี่ยจะมีอายุ 2 ปีนะครับหลังจากเราอนุมัติผ่านเนี่ยมันก็จะมีอายุ 2 ปี ระหว่างเนี้ยเราจะเดินทางเข้าเกาหลีกี่ครั้งก็ได้เนาะตามที่พาสปอร์ตไทยสามารถเข้าได้เนาะส่วนอื่นก็ไปดูคำแนะนำในเว็บที่เขาสอนการลงทะเบียน step by step ได้นะครับว่ามันมีการแนะนำยังไงเนาะเอาล่ะต่อมามาถึงเรื่องตอนวันเดินทางจริงๆนะครับเราต้องเตรียมอะไรไหมซึ่งสำหรับผมตอนที่ผมเดินทางไปเกาหลีรอบล่าสุดช่วงเมษายนเนี่ยก่อนเดินทางเนาะเราก็ต้องมีการอัปเดตข้อมูลที่พักของเราจริงๆก่อนที่จะเดินทางไปแล้วก็ตอนที่ผมไปเช็คอินที่สนามบินอ่ะสายการบินไม่ได้ขอดูข้อมูล K-ETA เลยนะครับเพราะว่าเขาน่าจะเช็คจากในระบบได้อยู่แล้วว่าใครที่ลงทะเบียน K-ETA ผ่านแล้วสามารถเดินทางได้อะไรเงี้ยก็ตอนที่ไปเช็คอินกับแอร์เอเชียที่สุวรรณภูมิเนาะผมบินกับแอร์เอเชียเขาก็จะตรวจแค่พาสปอร์ตปกติเลยครับนอกนั้นก็ไม่ได้มีถามอะไรนะแต่ก่อนหน้านี้ผมก็มีเช็คอยู่แล้วว่าการเข้าเกาหลีมันต้องใช้อะไรบ้างซึ่งก็จะมีหลายคนในกลุ่มเที่ยวเกาหลีไปไหนมาแชร์เนี่ยเขาก็จะมีการแชร์ข้อมูลว่าการเข้าเกาหลีมันต้องมีลงทะเบียน Q code ด้วยนะหรือถ้าใครไม่ลงทะเบียน Q code น่ะก็ไปกรอกที่หน้างานก็ได้ซึ่ง Q code มันก็คือใบตมแหละครับสามารถไปกรอกที่หน้างานได้ผมก็ไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้าไปก่อนครับกะว่าไปกรอกเอาง่ายๆเพราะว่าหลายๆคนก็จะแจ้งว่าไปกรอกหน้างานมันง่ายกว่ากรอกแป๊บเดียวก็ได้นะครับซึ่งพอตอนหลังจากเช็คอินเสร็จตรวจแค่พาสปอร์ตใช่ไหมครับแล้วก็พอขึ้นเครื่องไปเนี่ยลูกเรือก็จะมีมาแจกใบศุลกากรก็กรอกข้อมูลไปตามนั้นนะครับพอลงเครื่องมาปุ๊บเนี่ยพอเข้าคลังผู้โดยสารเนี่ยมันก็จะมีโต๊ะ Q code อ่ะให้เรากรอกใบตมหรือถ้าใครมี Q code แล้วก็แสดงแค่ Q code ได้เลยนะครับให้เรากรอกใบตมปุ๊บใช่ไหมแล้วก็กรอกเลยปกติกรอกง่ายๆเหมือนไปเกาหลีปกติเลยครับก็กรอกปุ๊บก็ใบไปยื่นตมก็ผ่านปกติเลยซึ่งสำหรับผมที่เข้าเกาหลีล่าสุดผมไม่โดนตมถามอะไรเลยครับแม้แต่น้อยเนาะซึ่งสำหรับ Q code นะครับถ้าใครกรอกข้อมูลมาแล้วล่วงหน้าก็แสดง QR code ให้เจ้าหน้าที่ดูส่วนถ้าใครไม่ได้กรอกข้อมูลมาก็หยิบใบตมใบ Q code ระหว่างทางที่มันจะมีตั้งอยู่ระหว่างทางที่เราเดินไปตมเลยหยิบแล้วก็เขียนนะครับแล้วก็ไปยื่นให้ตม แค่นี้ง่ายๆเลยครับซึ่งสำหรับใครมีข้อมูลอะไรก็ถามไว้ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมทราบผมก็จะมาพยายามตอบให้เนาะว่ามันต้องอะไรยังไงเนาะก็นี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆสำหรับการลงทะเบียน K-ETA แล้วก็การเข้าเกาหลีนะว่าสรุปแล้วเนี่ยมันต้องตรวจอะไรบ้างหลักการง่ายๆก็คือลงทะเบียน K-ETA ให้ผ่านแค่นั้นแหละแล้วก็วันเดินทางเตรียมแค่พาสปอร์ตไปก็ได้อย่างอื่นไม่ต้องทำอะไรเลยไปกรอกหน้างานหรือกรอกบนเครื่องก็ได้นะครับพวกใบศุลกากรใบ QR code เท่านั้นน่ะสำหรับใครมีคำถามอะไรก็ถามไว้ใต้คลิปได้ครับ